สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาเรียนกันเรื่อง การตัดหั่นอย่างง่ายนะคะ วัสดุวันนี้ที่เราใช้ก็คือสับปะรดค่ะ อุปกรณ์วันนี้ก็จะมีมีดนะคะ มีดขนาดสองขนาด ขนาดยาวแล้วก็ขนาดสั้น วิธีการทำค่ะ วันนี้เราจะทำนกนะคะ ซึ่งเราก็จะใช้สับปะรดหนึ่งลูก หั่นครึ่ง ผ่าลงไปเลยนะคะ ผ่าครึ่งเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้อยู่สองส่วนค่ะ เราจะมาทำส่วนแรกกันนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำนกกันเลยนะคะ ขั้นตอนวิธีการทำนะคะ สับปะรดหนึ่งลูกเราแบ่งครึ่งนะคะ เสร็จแล้ว หนึ่ง อ่า ครึ่งหนึ่งเนี่ยเราผ่าครึ่งอีกรอบหนึ่งนะคะ ฉะนั้นสับปะรดหนึ่งลูกจะได้อยู่สี่ สี่ซีกนะคะ ผ่า ลงไปเลยนะคะ จะได้ลักษณะนี้นะคะ หลังจากที่เราแบ่งสับปะรดหนึ่งส่วนสี่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็แบ่งมาหนึ่งส่วนนะคะ วิธีการทำนกนะคะ อันดับแรก ให้ เฉือนด้านที่เป็นมุมแหลมออกก่อน เฉือนออกเพียงนิดเดียวนะคะ ค่ะ ลักษณะนี้นะคะ เฉือนออกนิดเดียว หลังจากนั้นนะคะ ให้ ผ่าเป็นเส้นบางๆนะคะ สองเส้น เส้นแรกนะคะ ผ่า ไม่ให้ขาดจากกันนะคะ ประมาณนี้ นะคะ เมื่อได้เส้นแรกเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้ทำเส้นที่สองเลยค่ะ ทำเช่นเดิม ได้สองเส้นนะคะ เสร็จแล้ว เราก็จะทำตัวด้านในนะคะ สำหรับการทำด้านในนะคะ ใช้มีดนะคะ เฉือนเอาเนื้อนะคะ ตามลูกของสับปะรดเลย ส่วนฝั่งนี้นะคะ ก็ตัดออกให้แยกชิ้นออกจากกัน ให้ได้ลักษณะนี้นะคะ หลังจากนั้น ให้หั่นสับปะรดออกเป็นชิ้นๆนะคะ ขนาดพอดีคำค่ะ ในส่วนของสับปะรดก็จะเป็นตัวของนกค่ะ เลื่อนสลับจัดให้สวยงาม ให้ได้ลักษณะนี้นะคะ เมื่อสลับกันเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะใส่ตาของตัวนกนะคะ ซึ่งเราก็จะใช้องุ่นแทนตานะคะ วิธีการทำนะคะ เส้นแกนสับปะรดที่เราสไลด์ไว้สองเส้นนะคะ ก็มาพันรอบองุ่น โดยให้เส้นแรกนะคะ ยึดกับตัวองุ่นไว้ แล้วก็เส้นที่สองประกบนะคะ อาจจะยกตัวของเส้นที่สองขึ้นเล็กน้อยก็ได้นะคะ เพื่อให้สมกับเป็นตัวนกหัวนกนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เราก็ใช้ไม้จิ้มฟันเสียบเพื่อยึดตัวแกนสับปะรดแล้วก็ตัวองุ่นนะคะ ให้ได้ลักษณะนี้นะคะ เมื่อทำเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้ลักษณะของตัวนกนะคะ เป็นสับปะรดพร้อมทาน สามารถใช้ในงานต่างๆได้นะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ แบบที่สองนะคะ ในการทำการตัดหั่นอย่างง่ายนะคะ วัสดุก็คือสับปะรดนะคะ แบบที่สองเราจะใช้สับปะรดนะคะ เศษหนึ่งส่วนสี่ของลูกนะคะ เสร็จแล้วก็ตัดหัวตัดท้ายนะคะ เพื่อปอกสับปะรด จากนั้นเอาตาสับปะรดออกให้เรียบร้อย โดยใช้วิธีการเฉือนนะคะ ตาสับปะรด เมื่อเราทำความสะอาดสับปะรดเรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งเราก็จะเอาตาของสับปะรดออกนะคะ ก็จะได้ลักษณะนี้นั้นนะคะ เราก็จะเอาแกนสับปะรดออกเล็กน้อย เมื่อนำแกนสับปะรดออกแล้วนะคะ ให้ทำให้แกนสับปะรดนะคะ เอียงมีดค่ะ เข้าหากัน ทำให้แกนสับปะรดนะคะ มีร่องนะคะ เล็กน้อยค่ะ ให้ได้ลักษณะนี้นะคะ หลังจากนั้นค่ะ เราก็จะหั่นเป็นชิ้นๆนะคะ ซึ่งในการหั่นเป็นชิ้นๆนะคะ เราสามารถหั่นได้เลยนะคะ เป็นชิ้นๆ อย่างเช่นตัวอย่างนะคะ แบบนี้นะคะ หรือเราสามารถทำให้มันมีลวดลายมากขึ้นนะคะ โดยวิธีการค่ะ ให้เอียงมีดเล็กน้อยนะคะ เสร็จแล้วก็หั่นตัดลงไป ก็จะได้อีกลวดลายหนึ่งนะคะ ตัดหั่นให้พอดีคำสำหรับผู้รับประทานนะคะ เราก็จะได้สับปะรดนะคะ สองแบบ การตัดหั่นอย่างง่ายนะคะ ลายต่อไปนะคะ เราจะทำเป็นผีเสื้อค่ะ วิธีการนะคะ เราตัดหัวตัดท้ายของสับปะรดนะคะ เสร็จแล้วปอกเปลือกเอาตาสับปะรดออกให้เรียบร้อยนะคะ เมื่อเราปอกเปลือกนะคะ นำตาสับปะรดออกเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะผ่าเอียงมีดนะคะ โดยที่เราจะทำลวดลายของตัวผีเสื้อ วิธีการก็คือการเอียงมีด กรีดตรงแกนของสับปะรดนะคะ เสร็จแล้วทำลวดลายค่ะ โดยส่วนนี้จะทำเป็น ตัวหนวดของผีเสื้อนะคะ เสร็จแล้วก็เฉือนออก ให้ได้ลักษณะนี้นะคะ ส่วนด้านตัว เราก็จะทำเส้น หลังนะคะ สามเส้น โดยการเอียงมีดเข้าหากัน เส้นด้านข้างอีก ฝั่งละหนึ่งเส้นนะคะ เพื่อให้ ลายตัวของผีเสื้อมีลวดลายนะคะ ก็จะได้รูปแบบนี้นะคะ หลังจากนั้น ก็หั่นตัวผีเสื้อ ออกเป็นชิ้นๆ วิธีการทำเช่นนี้นะคะ การทำผีเสื้อเหมาะสำหรับ สับปะรดลูกขนาดเล็กนะคะ เพราะว่าจะได้ ชิ้นที่พอดีคำ ก็จะได้ตัวผีเสื้อนะคะ หากเป็น สับปะรดลูกเล็ก ก็จะเป็นผีเสื้อตัวเล็กนะคะ